เช็ค
ตอนนี้ทีมงานของเรา
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
มาหอดจอดถึงแล้วครับผม เดี๋ยวพาเยี่ยมชมโกดังของเฮียสายันซาวนะครับ
ฮัลโหล จะออก
แบบอลังการงานสร้างครับก็จะเป็นรถแห่นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอ็มเชษฐาครับ กับทีมงานอาจารย์นักดนตรีมื้อนี้กำลังเดินทางไป งานมื้อแลงครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากจังหวัดอุบลราชธานีมื้อแลง กลุ่มปิด อี พี สอง ทีมงานเดาฟ้าปีนครับผมมื้อแลงมีศิลปินรับเชิญมากหน้าหลายตาบ่ว่าสิเป็นพี่บอยสิริชัยใจเกินร้อยครับผมว่าสิเป็นนุ่นธิดาพรสายรัก ฝนลัดดาวันพร้อมด้วยทองบีดทับถนน หลักกะผู้นำทีมงานเดาฟ้าปีนเออนุชาราศีผมโดยเกิ้ลวิถีชัยแอดดี้ทันเดอร์และกับผมครับเอ็มเจถามือแรงครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง ตอนนี้เขาก็หอดเครื่องทางแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ จวด เป็นวิหรอบอก
อ่าขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ ไปเลยครับ
อันนี้เราเดินทางถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร ครับ
สั่นตัว
กำลังสิฮอดแล้วครับนี่
หอดแล้วครับหอดเมืองซาลาเปาแล้ว
<laughs> มาหันเบิ่งแต่กล้อง
ถึงแล้วครับถึงแล้ว อีกบ่ไกลครับอีกประมาณยี่สิบกว่ากิโล ก็สิฮอดจุดหมายปลายทาง
อดประตูเมือง
ถึงตัวเมือง อู้แดดคักพี่น้อง สุดยอด
เมืองพิบูลมังสาหารซาลาเปาช่องสาม
ต้องเจ็ดบ่ ต้องสิบเอ็ด
เหมือนซาลาเปาช่องสาม อันนี้ต้องขอบคุณเซิร์ฟเฟอร์สุดหล่อนะฮะ
โซเฟอร์จำเป็นครับ โซเฟอร์จำเป็น
อย่าว่าฝนตกด้วยมันแรง ท้องฟ้าอึมครึม
เมื่อนี้วันหยังเหรอ
วันศุกร์เบิดมือครับมือ
วันศุกร์บ่โอ้
วันศุกร์ครับบ่เฮิมครับบ่ดิบ <laughs> ศุกร์
โอ้ สั่นบ่ศุกร์ โอ้ย
บ่มีเฮิมมีดิบนั่นน่ะ เป็นยังวิ่งว่ะ
เป็นหยัง
โซเฟอร์เขาขับรถดีขนาด มือกองวิ่งเลย มาฮอด
ถึงสามแยก เลี้ยวขวาเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปพุ่นแล้วปากมูนบ่ ของเจียมบ่
สีม่วงใหม่มันดิ
เออ
สีม่วงใหม่มัน
อันนอกแยกสะพานมูนเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเมื่อทางเก่าบ่ ทันสุม
อาจารย์
ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศด้านล่างครับอ่า นี่แหละครับทีมงานของห้องมือแรงครับโอ้ยโกดังยักษ์ใหญ่อลังการนะครับอันนี้รถแห่นะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ทีมงานของเรา มาหอดจอดถึงแล้วครับผมเดี๋ยวพาเยี่ยมชมโกดังของเฮียสายันซาวนะครับ
ฮัลโหล จะออก
แบบอลังการงานสร้างครับก็จะเป็นรถแห่นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรถแห่ครับ อันนี้รถแห่นะครับจอดแล้วครับโอ้เบิ่งโดนบ่โดนครับพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ โอ้ โดนบ่โดนแย่งมุมก่อแม่อ๋อ ไม่รู้กี่เดือนแล้วครับตอนนี้นี่รถ อันนี้สองคันนะครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม อุบล สายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับคันนี้โอ้แบบงามครับพี่น้อง
เป็นมอนิเตอร์นะ ฮัลโหล มอนิเตอร์
นะ
หมุนหมุนเลย
สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวพาไปเบิ้งรอบๆคันครับ ทีมงานของเรากำลังเอาอุปกรณ์ลงครับเดี๋ยวผมพา เยี่ยมชม รถแห่ก่อนนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับอืมอย่างสวยนะครับ
ก็เอาคนนี้มาที่ไหนวะ
คันนี้ก็มีนะครับด้านนี้ อันนี้เป็น รถปิกอัพขับแบบจิ๋ว โอ้ นะครับ ดูด้านข้างครับโอ้ สวยงามมากเลยอลังการงานสร้างครับผมก็บ่เคยมาจักเทื่อครับอันนี้เป็น เพิ่งเป็นเทื่อแรกแหกหมานครับที่ทีมงานดาวฟ้าปีนเฮาได้มา อ่าจัดกลุ่มปิด อี พี สอง อยู่ที่โกดังของเฮียสายันนะครับนะครับข้างหน้าก็จะเป็น
มันบางเป็น
รถอันนี้เป็นรถ แกเวทีแกเครื่องเสียงครับหนึ่งสองสามนะครับ
แล้ว มันต้องพูดหรอกเพราะว่าพูดตัวนี้
นู้นอีกคันหนึ่งครับรถแห่จอดอยู่นู่นครับอืม
มันบาง
รถแห่ตอนนี้มีสาม สามคันนะครับคันใหญ่สามคันคันเล็กคันหนึ่ง
บางอีดีเนี่ย
รถสิบล้อรถหกล้อนะครับ
เนี่ยมาลองเหมือนกันทันที
ยักษ์ใหญ่อลังการ
อันที่พูดกับพู พูดเลยเอาสิ
นะครับ
ถามถามทีมไหนเนาะ
โอ้ย อันนี้บ่มีงานครับจอดไว้ซื่อๆครับพี่น้อง จอดไว้เฉยๆนะครับบ่ได้มีงาน บ่ได้ออกงานทางไหนครับ ไม่มีงานนะครับ อืม รถแห่ของเราเดี๋ยวไปเบิ่งรถแห่ครับ โยโยโย สองคันนะครับ ทีมงานของเรากำลัง เอาอุปกรณ์ลงครับ เฮ็ดหยังครับ ปูพรมบ่ครับนี่
ครับผม
อืม เอาไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ผม ผมสั่งตรงมาจากอาลาดิน
อเมริกาอยู่บ่ อเมริกา กาฬสินธุ์นี่ครับ ไปดูกันนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆโกดัง นี่อีกขั้นหนึ่งครับ โอ้ คือว่าคือสิบ่ได้ขับเลยนะครับ ขี้ฝุ่นใยแมงมุมเกาะจับเต็มเบิดครับ แต่ละคัน <laughs> อืม ปัดน้ำฝนก็จนขาดแหม จอดโดนบ่โดนครับ ห้อยต่องแหน่งอยู่นี่ ครับ เดี๋ยวมาดูทีมงานของเรา กำลังปูพรมกันนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าโอเคครับ พี่น้องฮอด จอดถึงแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว เรามาชมแสงสีเสียงกันอีก ครับ